ครับผมมาดู 306 นะครับ 306 ช่วยทีมงานทางนี้ นะครับ เนื่องจากว่า ทาง ทีมงาน 306E2 E2 ซื้อรถมาแล้วก็มีปัญหาความร้อนขึ้นสูง แล้วก็ช่วง 3-4 ชั่วโมงทำงานไม่ได้นะครับ เบาลง ทางช่างทางนี้ก็เลยเอาไปให้ทำการ เทสที่ เรียบร้อย กลับมาใช้งานบอกซ่อมปั๊มซ่อมแพ control ไปแล้วนะครับ ซ่อมปั๊มซ่อมแพ แล้วก็มีอาการก็คือ แย่กว่าเดิมเมื่อสันว่าท่านอาจารย์ <laughs> ยางกับบ่ไป เลี้ยวบ่ได้ดันหินบ่ไป ดันดินบ่ไปนะครับ นี่หันก็เลยมาช่วยดูครับ วัด pressure เรียบร้อย นะ นี่ครับค่าที่ได้ความผิดปกติก็อยู่ตรงนี้นี่เองนะครับ นะ มีปัญหาแล้วล่ะครับ นี่ครับค่าต่างๆที่ได้ แรงดันสูง standby ขึ้นมา 1,000 นะครับ เร่งเบาที่ 500 แรงดัน pressure main ทั้งหมดรวมแล้วที่ 3,000 ครับ แรงดันต่ำวิ่งระหว่าง 4,400 ถึง 4,000 ถึง 1,000 นะครับ มีปัญหาแล้ว ตัวเดินอยู่ตำแหน่งกระต่ายนะครับ ความร้อน ปั๊มใหญ่ 75 แพ 60 กระบอก 44 นะครับ ใช้งานไป 10 นาที สรุปตัวนี้แรงดันสูงนะครับ ไม่ถึงแรงดันต่ำวิ่งระหว่าง 400 ถึง 1,000 จากปกติต้องอยู่ตัดที่ 500 นะครับ น้ำมันเต่ากระต่ายมาตลอด ก็วัดไฟไม่มานะครับ แต่ solenoid เปิด นะ การแก้ไขก็ต้องหนึ่งซ่อมปั๊มใหม่นะครับ ปั๊มใหญ่ไม่ได้แน่ๆ แล้วก็ปรับแต่งแรงดันใหม่ เต่ากระต่ายถ้าจะใช้ก็ต้องไล่ไฟ ไล่ solenoid นะครับ หรือไม่ก็อุดสาย นะพยาหารก็อุดสายไปให้ ก็เลี้ยวได้แล้วครับ เนี่ย ฉีกเลี้ยวได้แล้วก็ดัน ผ่านได้เท่ากัน <laughs> ให้ทีมงาน ใส่งานเท่ากัน แล้วก็ปั๊มใหญ่เขาจังว่ากัน นะครับ ตัวปั๊มใหญ่เนี่ยค่อย ว่ากันอีกทีนึงนะ จะซ่อม สไตล์พ่ออย่าหารก็ส่งงั้นไม่พูดละพี่น้อง โอเค โอเค ปรับแต่งให้ทำงานได้ก่อนครับสำหรับเจ้า 306 ตัวนี้ครับผม